เรามักจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเหนื่อย คือเราไม่รู้สึกถึงสัญญาณเตือนว่าพลังงานของเราใกล้จะหมด เราเลยไม่รู้ว่าเราควรจะพักผ่อนเนาะ คือมันไม่เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่มันมีแบบเปอร์เซ็นต์บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์มันจะถึงเวลาชาร์จแบตแล้ว ร่างกายเราไม่ได้บอกเราแบบนั้นเนาะ ร่างกายเราเองก็มีกลไกในการป้องกันตัวเองจากความเครียด ก็เลยหลั่งฮอร์โมนออกมา มันทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง และคิดว่าตัวเองยังไหวอยู่ ทั้งๆที่พลังงานในร่างกายของเรามันกำลังลดลงเนาะ หนังสือเขาเลยบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องฝึกวิธีการรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะพักเมื่อไหร่เราการรู้สึกแบบนี้มันคือการที่ร่างกายไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงวิธีการฝึกก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นนักจิตบำบัดหรือจิตแพทย์เป็นคนสะท้อนให้เราเห็นนะเราถึงจะรู้ตัวนะครับ เราอาจจะไม่ได้สามารถฝึกเองได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ อีกข้อคิดหนึ่งในหนังสือเขาบอกว่า